สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาอัดคลิปสอนวิธีเล่นรูบิกนั่นเองครับนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือทำช่องสีขาวให้เป็นขาวเต็มนะครับ โดยการถ้ามีด้านขาวและอยู่ตรงกลางแบบนี้ครับ แล้วตรงด้านข้างต้องสีน้ำเงิน แล้วก็ตรงกับสีน้ำเงินนะครับ ให้เราหันลงให้เราเอาให้น้ำเงิน ต่อไปแล้วก็ทำอย่างนี้ให้ครบทุกด้านครับ ต่อไปขั้นตอนที่2ก็คือทำมุมให้ครบ4มุมครับ ก็คือตรงนี้ต้องเป็นสีขาวและต้องสีแมทช์กับฝั่งนี้และฝั่งนี้ครับ ขาว ส้ม เขียวครับ แต่ทุกคนก็ทำให้มันตรงช่องครับ พอทุกคนได้อย่างนี้ ก็จะได้ที่มันเป็นชั้นที่1นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ให้ครบทุกด้านเลยครับ ทุกด้านเรียบร้อยแล้ว ก็จะสีขาวก็จะเต็ม ขั้นตอนต่อไปคือทำชั้นที่2ครับ ชั้นที่2คือ ระหว่างสีกับสีครับ ตรงนี้ครับ คือนี่คือชั้นที่2ครับ นี่นะครับ พอเจอแล้ว ก็ให้ทุกคนทำอย่างนี้ครับ ถ้าด้านที่มันอยู่ฝั่งนี้ตรงกับสีไหน ให้หันไปพอหันไปจนเจอสีนั้น เสร็จแล้วให้หมุนไปฝั่งตรงข้ามของสีข้างบนครับ สมมติสีข้างบนสีเขียว ฝั่งนี้สีเขียว ให้หมุนไปสีฟ้าครับ นี่พอหันมาสีฟ้าครับ เสร็จแล้วอย่างนี้ครับ ดูตามนะครับ สีส้มฝั่งนี้ หมุนขึ้นไปอย่างนี้ เสร็จหมุนกลับมา แล้วก็หมุนขึ้นไปอย่างนี้ครับ แล้วก็หมุนกลับมาครับ ก็ได้อย่างนี้ หมุนลงมา ก็ได้ชั้นที่2แล้วนะครับ ง่ายใช่ไหมครับทุกคน เสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้ให้ครบทุกช่องนะครับ นี่ครับทุกคน พอได้ครบทุกมุมแล้ว แบบนี้2ชั้นเต็มทุกมุม ก็ทำสิ่งต่อไปกันครับ ก็คือทำชั้นเหลืองให้ได้เต็มครับ วิธีทำให้เต็มก็คือ เราต้องทำให้เจอรูปรถถัง ปลา หรือว่ารูปบวกครับ ถ้าเจอแพทเทิร์นแบบนี้ เราทำเป็นเหลืองเต็มก็ไม่ยากนะครับ แต่รูปที่ทำให้เหลืองเต็มต้องเป็นรูปปลาครับ ถ้ายังเป็นรูปแบบที่ไม่ใช่ตรงตามที่ผมพูด ก็ให้หมุนอย่างนี้ครับ วิธีก็คือ ลง บน ขึ้น บ นลงแล้วก็อย่างนี้ครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าข้างบน จะได้เป็นรูปปลารูปรถถังหรือรูปบวกครับ ถ้าได้รูปปลาแล้วขั้นตอนทำให้เหลืองเต็มจะง่ายมากเลยครับ นี่ครับทุกคนถ้าทุกคนได้รูปปลา รถถังบวกหรือว่ารูปโบนะครับผมลืมบอกไป ให้ทุกคนหมุนถ้าเป็นรูปปลาแล้วถ้ามีจุดสีเหลืองตรงนี้ให้หมุนขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงครับนี่ผมก็จะได้เต็มเหลืองเต็มแล้วครับขั้นตอนต่อไปก็คือทำให้ได้ชั้นที่3เต็มครับ ก็คือถ้าทุกคนเจอหน้าเต็มแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบ มีสีอื่นตรงกลางก็ได้นะครับให้เอาไว้ทางขวามืออย่างนี้ครับของตัวเอง อันนี้คือขวามือของผมนะครับ พอเสร็จแล้วทุกคนหมุนจากตูดจากตรงฝั่งนี้นะครับ ลง 2แล้วก็ล่างหมุนไปทางขวา2จะได้รูปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วหมุนขึ้น ลงตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วทุกคนจะได้แบบนี้ครับ ถ้าทุกคนไม่ได้แบบนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือจะมีช่องหนึ่งที่เต็มนะครับ ให้ทุกคนหมุนอย่างนี้ต่อครับ ให้เหมือน ตอนที่ผมบอกตอนแรกนะครับขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง ก็ได้รูปปลาใช่ไหมครับให้ทำเหมือนที่ผมบอกขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง เสร็จแล้วนี่ครับใกล้จบแล้วครับให้ทำเหมือนเดิม ให้หมุนไปทางฝั่งไหนก็ได้ครับ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง แล้วก็ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงเรียบร้อยครับทุกคนนี่แหละครับวิธีแก้รูบิกสำหรับใครที่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ